เฮ้ยทำไมวันนี้เกิดคันหลังขึ้นมา หิวน้ำกินน้ำดีกว่า อืม เฮ้ยกินขนมด้วย อุ้ยคันหลังคันหลัง อุ้ยคันหลังอุ้ยคันหลังโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยคัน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 โอ้ยคันหลังคันหลัง ให้รองเท้าไปเทนแล้วกัน คันหลัง โอ้ยคัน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 โอ้ยลำบาก จังเลยยากมีสี่แขน แขนไม่พอใช้ ถ้าอย่างนี้ต้องใช้วิชาพลังลูกแขน สวัสดีเจ้าแขนทั้งหมดช่วยถือหน่อยอ่ะถือ อืม ถืออ่ะขอบใจมากทีนี้เราก็ไปเริ่มทำกิจกรรมต่างๆเลยค่ะโอ้มีสี่แขนแล้วอุ้ยคันจังเลยอืม มาวาดรูปดีกว่า อืม อืม อืมคันหลังกินน้ำด้วยดีกว่าเทนอ่ะ อือหือนี่ไง ทำไมมือมันบ้านเบี้ยวๆพอค่ะใจเย็นๆใจเย็นๆมือ มือใจเย็นกินไม่ทัน กินไม่ทันใจเย็นๆกินไม่ทัน กินไม่ทันใจเย็นๆออกก่อน มือนี่ เพื่อนนี่กระซิบจะเทน้ำ วันนี้หยุดวาดรูปก่อนแล้วจับแก้วน้ำนิ่งๆไว้ให้หน่อยค่ะอืม โอเค เอาว่าต่อได้ อย่าจมูก แล้วขี้มูกไม่เอาแล้ว เอาชิ้นใหม่เอาชิ้นใหม่ อืมอืม นี่ไงชิ้นนี้ อืม อืม ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ อ่ะ นะเปลี่ยนเปลี่ยน มือเนี้ยป้อนน้ำฉัน มือเดียวเดี๋ยวฉันวาดรูปเองคุณไปเกาหลังให้ อ่ะมือนี้เกาหลังให้ เกาดีๆสิ ขอน้ำหน่อย ดีเด้เลย มาวาดรูปเองจึ๊ด เกาไม่ถึงอ่ะอึ๊บอ่ะเกาเกาเร็วเร็ว เกาดีๆโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยจะตกแล้วโอเคมามีใครเชื่อไหมคะว่าเป็นฝีมือจริงนะจริงๆแล้วเป็นมือเจ้าหญิงสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยว เจ้าหญิงสี่แขนได้ไหม
ได้ ได้วิธีการทำนะคะก็คือ เราจะทำการใส่แจ็คเก็ตอ่ะเจ้าหญิงใส่ก่อนเลยแล้วเราก็จะมุดเฮ้ยผิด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 อย่างนี้ค่ะ กินน้ำก่อนค่ะ